สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวของ Record of Ragnarok หรือว่าในชื่อภาษาไทยนั่นคือมหาศึกคนชนเทพ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซีโร่ซึ่งเป็นเทพที่เกิดจากการรวมร่างของเทพแห่งโชคลาภทั้งหมด7ตนของญี่ปุ่น และนั่นก็หมายความว่าเทพซีโร่ในตอนนี้เราก็จะไม่รู้ความสามารถของเขาเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าซีโร่เนี่ยเป็นเทพองค์ใหม่ที่เกิดจากการรวมร่าง เพราะฉะนั้นทั้งพลังและความสามารถของเขานั้นก็น่าจะถูกตีความใหม่ ในวันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องนี้กันนะว่าเทพซีโร่เขานั้นน่าจะมีพลังอะไรแล้วมีความแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ว่าก็เหมือนเช่นเคยนะว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากัน ผมก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราคุยกันในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยตัวละครของซีโร่ที่โผล่ออกมาก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าซีโร่เกิดจากการรวมร่างของเทพแห่งโชคลาภทั้ง7และในตอนที่ซีโร่นั้นโผล่ออกมาเราก็จะเห็นนะว่า ที่ปลายเส้นผมของซีโร่นี่ก็จะมีลูกบอลกลมๆ7ลูก และทั้ง7ลูกนี่ก็น่าจะหมายถึงพลังเทพแห่งโชคลาภทั้ง7ที่ได้มารวมกันเอาไว้อยู่ที่ตัวของซีโร่คนเดียว ซึ่งนั่นก็น่าจะพอให้เราเดาได้นะว่าซีโร่เขานั้นก็น่าจะสามารถดึงความสามารถของเทพทั้ง7ออกมาใช้ได้ เพราะว่าในตอนแรกที่เนื้อเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยนะว่า เทพแห่งโชคลาภทั้ง7นั้นก็จะอยู่ฝ่ายทวยเทพ ผมก็เลยงงนิดหน่อยนะว่าเนื้อเรื่องนั้นจะนำเทพแห่งโชคลาภทั้ง7นั้นมารุมมนุษย์หรือไง แต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นกันไปนะว่าในที่สุดเทพทั้ง7นั้นก็ได้รวมร่างกันแล้วก็กลายเป็นซีโร่ และการที่ซีโร่นั้นน่าจะสามารถดึงความสามารถของเทพทั้ง7ออกมาได้เนี่ย เราก็ต้องมาดูกันนะว่าความสามารถของเทพแต่ละองค์นั้นมีอะไรบ้าง โดยคนแรกนั่นคือเทพเอบิสึซึ่งเขานั้นเป็นเทพแห่งการประมง และเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้นะว่าบริเวณหัวของเขา มันจะมีปลาติดอยู่ที่หัวของเขาด้วย และเอบิสึนั้นก็จะเป็นคนที่ไปหาเรื่อง buddha แต่ว่าก็ถูก buddha นั้นจัดการโดยการถุยไม้อมยิ้มไปปักมือใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้นะว่าความสามารถของเอบิสึเขานั้นก็จะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงอะไรขนาดนั้น ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเทพแห่งโชคลาภนั่นก็ตามชื่อนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าพวกเขาทุกคนนั้นจะมีความสามารถในการต่อสู้กันหมด เพราะว่าตามตำนานญี่ปุ่นเขาเชื่อกันนะว่าเทพแห่งโชคลาภจะนำโชคลาภมาให้โดยที่มีเหล่าทวยเทพนั้นยิ้มอยู่บนเรือสมบัติ ซึ่งก่อนหน้าที่เหล่าเทพแห่งโชคลาภนั้นจะกลายร่างเป็นซีโร่พวกเขานั้นก็ได้ขึ้นเรือมาตามเรื่องเล่าที่ผมพูดไปข้างต้น และจากการที่ว่าเทพแห่งโชคลาภนั้นไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ทุกคนนะฮะ มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องนั้นนำเทพทั้ง7คนมารวมอยู่ในร่างเดียวกันเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ และเพื่อนๆก็คงจะสงสัยนะว่าทำไมเนื้อเรื่องเนี่ย ถึงได้ให้เทพทุกคนนั้นมารวมกันอยู่ในร่างบิชาบอนเทน และเหตุผลนั้นก็เพราะว่าบิชาบอนเทนเป็นเทพเจ้าแห่งการสู้รบขุมทรัพย์และก็ความยุติธรรม แล้วก็ยังมีความเชื่อที่ว่าบิชาบอนเทนนะฮะเป็นเทพองค์เดียวกันกับเทพอินเดียที่มีชื่อว่าท้าวกุเวร หรือว่าที่คนไทยอย่างเรารู้จักกันดีในนามที่มีชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณที่เป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ที่คอยดูแลปกครองโลกมนุษย์ และเมื่อเพื่อนๆรู้แบบนี้ก็คงจะหายสงสัยกันนะว่าทำไมเหล่าเทพแห่งโชคลาภถึงต้องมารวมตัวกันที่บิชาบอนเทน นั่นก็เพราะว่าเทพองค์นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของเทพแห่งโชคลาภทั้ง7คนนั่นเองนะฮะ แล้วก็คนต่อมานั่นคือไดโคคุเตน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเกษตรความอุดมสมบูรณ์และก็ความร่ำรวย และเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันนะว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีลักษณะเหมือนกับคนที่บังคับหุ่นยนต์ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเทพองค์นี้ถ้าเกิดว่าอยู่ที่อินเดีย เขานั้นก็คือเทพที่มีชื่อว่าพระศิวะ โดยพระศิวะในเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็มีเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเกิดมาจากการตีความหมายของผู้เขียนเรื่องนี้ แล้วก็ตัวละครต่อมานั่นคือเบนไซเทนซึ่งเป็นเทพแห่งศิลปะและก็ดนตรี และผมก็คิดว่าดนตรีในที่นี้ก็น่าจะนำมาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย แล้วก็คนที่5นั่นคือฟุโคโรคุจูเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งแล้วก็อายุยืนแล้วก็จูโรจินซึ่งเป็นเทพแห่งความอายุยืนเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งความอายุยืนในที่นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะนำไปตีความหมายเป็นพลังในการฟื้นฟูร่างกายหรือไม่ แล้วก็คนสุดท้ายคนที่7นั่นคือโฮเทอิเทพเจ้าแห่งความสุขและก็อุดมสมบูรณ์ และจากที่ผมพูดมาทั้งหมดก็จะเห็นได้นะว่าเทพแห่งโชคลาภพวกเขาแต่ละคนนั้นก็จะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ทุกคนนะฮะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าในเนื้อเรื่องเรื่องนี้จะมีการดัดแปลงให้ทุกคนนั้นมีความสามารถในการต่อสู้เป็นของตัวเองอย่างเช่นเอบิสึนั้นก็ใช้ปืนในการต่อสู้ หรือว่าไดโคคุเทนนั้นก็จะมีหุ่นของเขา เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาทุกคนนั้นรวมร่างกายเป็นซีโร่ก็น่าจะนำข้อดีของแต่ละคนมารวมกันไว้ในตัวของซีโร่ ส่วนเม็ดกลมๆที่อยู่ที่ปลายผมของเรานะว่ามันน่าจะเป็นพลังของเทพแต่ละคนที่ซีโร่จะดึงมาใช้ซึ่งมันก็อาจจะมีเงื่อนไขนะว่าซีโร่นั้นไม่สามารถใช้พลังของทุกคนได้พร้อมกัน แต่ว่าถ้าเกิดพูดกันตามจริงถ้าไดโคคุเทนนั้นมีความสามารถเท่ากับพระศิวะแล้วก็บิชาบอนเทนนั่นคือท้าวเวสสุวรรณเพียงแค่เทพสององค์นี้รวมร่างกันมันก็โกงมากพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพลังของเทพซีโร่นั้นก็น่าจะเป็นพลังที่โกงเป็นอย่างมาก แต่ว่าก็คงต้องมารอดูกันนะว่าเทพซีโร่จะโดนลดพลังอะไรหรือว่ามีจุดอ่อนอะไรหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เราคงต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเรา และวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ